สวัสดีครับสี่ราศีดังต่อไปนี้เซนส์ ไปไหนเป็นคู่จะเจอเป็นคู่ ท่านที่เกิดในลัคนาราศีมังกรราศีกัน เซนส์ของท่านจะตรงกันมากมีโอกาสพบเจออะไรที่พร้อมกัน เหมือนท่านเดินทางไปต่างจังหวัดถ้าเจอผีก็จะเจอทั้งคู่จะไม่มีคนใดคนหนึ่งเจอนะครับ อ่าไม่ใช่กันเจอมังกรไม่เจอไม่ใช่คือสองคนนี้มีโอกาสเจอผีพร้อมกันเห็นผีพร้อมกันถูกหวยพร้อมกัน ได้เจออะไรที่ดีๆพร้อมกัน แต่ น่าอิจฉาทั้งคู่เลยนะครับเพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าเซนส์บวกเซนส์บวกนี่ก็คือจะเจอแต่สิ่งดีๆแต่ถ้าไปเจอสิ่งลี้ลับ เจอเหมือนเจอเจอเจอผีเจออะไรพวกนี้ ก็คือให้ ให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เขานะครับ เพราะว่าเส้นเซนส์ของท่านเนี่ยจะดีมากเป็นเซนส์บวกนะครับ เซนส์บอกว่าดีก็คือดีถ้าเซนส์ท่านรู้สึกว่าไม่ดีให้ถอยห่างออกมานะครับ ก็คู่มังกรกับกันเนี่ยมันเป็นอะไรที่คู่กันนะครับ ถ้าใครคู่กันด้วยก็ยิ่งดีแล้วก็อีกสองราศีก็คือราศีตุลและราศีพฤษภ ตุลกับพฤษภเนี่ยเวลาไปไหนมาไหนด้วยกันถ้าเจอผีก็จะเจอทั้งคู่ ไม่ใช่ตุลเจอพฤษภไม่เจอไม่ใช่นะครับ สองราศีตุลกับพฤษภก็เป็น เซนส์บวกเหมือนกันนะครับดีๆพอกับกันมังกรเลยตุลพฤษภนี่ เวลาไปไหนมาไหนด้วยกันนี่ก็คือ เวลาเจออะไรอย่าทักนะครับให้เงียบๆแล้วก็สะกิดกันตุลกับพฤษภเวลาเหมือนท่านเจอผีเนี่ยอย่าทักถ้ายิ่งทักก็ยิ่งจะเจอเจอเจอแบบชัดขึ้นต้องเงียบๆไว้เวลาเจออะไรสิ่งลี้ลับอะไรพวกนี้ให้ท่านเงียบๆไว้นะครับ ถ้าท่านเจอ เจออะไรแบบนี้แล้วให้ท่านหมั่นทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขานะครับเพราะว่า ของที่ท่านเจอส่วนใหญ่จะเป็นเขามาขอส่วนบุญ พูดง่ายก็คือมาขอพึ่งพาบารมีของท่านนะครับตุลพฤษภ เวลาเจออะไรให้ให้เงียบๆไว้นะครับเจอเจอเหมือนท่านไป เดินไป ทำธุรกิจเนี้ยพอรู้แล้วว่า ดีปังมากให้เงียบๆไว้แต่ถ้าท่านกระโตกกระตากเนี่ยลาภของท่านจะหายไปเพราะฉะนั้นท่านทำอะไรท่านทำแบบเงียบๆสำเร็จแบบเงียบๆมังกรกันตุลพฤษภนะครับเป็น สี่ราศีที่มีเซนส์ในด้านบวกทำอะไรก็จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ทั้งสี่ราศีนี้มีเกณฑ์จะได้รับโชคใหญ่ความหมายก็คือได้งานชิ้นใหญ่ๆเงินก้อนใหญ่ๆนะครับสำเร็จแน่นอนครับฝากกดไลค์กดแชร์และฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ